พาท่านผู้ชมมาดูกิจกรรมฉึกฉักไปตามรางแหม
อืมน่ารักอะ
น่ารักไหม TIPปันรักฉึกฉักไปตามรางพาทัวร์สายหวานทิพยประกันภัยจัดทริปรักสุดโรแมนติกนี่ดูแค่ชื่อดูแค่ชื่อ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เออมีมีเครื่องหมายคำว่าหกด้วยนะน่าจะเป็นครั้งที่หกแล้วล่ะ
อา
นะฮะ โดยทิพยประกันภัยจะเต็มเลยนะฮะส่งมอบความรักและความอบอุ่นผ่านกิจกรรมสุดพิเศษที่ว่านี้ก็คือไปฉลองวันแห่งความรัก
ค่ะ อืม
สิบสี่กุมภาพันธ์นั่นแหละ
อืมอบอวล
นะฮะ คือเขาพาสื่อมวลชนนะ
ค่ะ
ขึ้นรถไฟสุดหรู เอส อาร์ ที Royal Blossom
อ๋อ ที่เขาบอกจองยาก ๆ นะรู้สึกอะสายนี้อะอืม
เอ้ยนั่นแหละ คือเต็มตลอดเลยสายเนี่ยนะฮะเขาออกเดินทางทริปนี้จากกรุงเทพไปกาญจนบุรีนะฮะบรรยากาศแบบโรแมนติก
<sighs> ค่ะ โอ้โฮ
คือพอขึ้นรถไฟไปนะทุกคนจะสัมผัสบรรยากาศของความรักเพราะมันธีมวาเลนไทน์ไง
เออ
นะฮะ เอส อาร์ ที Royal Blossom เนี่ยเพราะว่าถูกเนรมิตให้เป็นขบวนแห่งความสุขมีตกแต่งอย่างสวยงาม
ค่ะ อื้อฮือ
มีเสิร์ฟด้วยรอยยิ้มจากทีมงานทิพยประกันภัย
ค่ะ
นำโดยนี่ดรสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่และคณะผู้บริหารที่ท่านก็เดินทางไปพร้อมกับสื่อมวลชนด้วยนะครับระหว่างทางนี่คือนั่งรถไฟเนี่ยบรรยากาศการท่องเที่ยวมันจะได้ดูวิวใช่ไหมสองข้างทางนะธรรมชาติก็สวยอยู่แล้วไปกาญจนบุรีนะฮะแล้วก็มีวิวแม่น้ำภูเขาท้องฟ้าสดใสบรรยากาศดีด้วยอากาศดีวันนั้นนะครับก็ช่วยเติมเต็มบรรยากาศโรแมนติกได้สุดๆเลยนะครับพอไปถึงเนี่ยนะฮะทริปที่เพิ่งเริ่มต้นเองไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ไปล่องแพสัมผัสธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำแควนะฮะให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกับความงดงามของสายน้ำและขุนเขาสูดอากาศบริสุทธิ์นอนฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆเอ้ยสุดๆเลยนะฮะแล้วก็เติมพลังใจไปพร้อมๆกับวิวสุดอลังการนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะมีของรางวัลมีกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุให้กับทุกคนด้วย
ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ นี่มันทริป วี ไอ พีนะ ค่ะ อุ๊ย ทำยังไงจะได้ไปทริปแบบนี้กับเขาอะ
เออก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขามีทริปต่อไปคุณก็ไปเลย
โอเค สมัครเลย
ก็ไปในนามของรายการไปเลยเออนะฮะทริปปันรักนี่ไม่ใช่แค่ทริปเที่ยวนะฮะแต่คือมิตรภาพที่เดินทางร่วมกันที่คอยสนับสนุนแล้วก็เดินเคียงข้างกันมาโดยตลอดนี่เป็นยังไง
เอ๊ย ค่ะ โอ้โฮ
ต้องไปแล้วทริปหน้านะ
เออ ใช่
เออ